สวัสดีครับญาติธรรมทุกๆท่าน วันนี้เรามาบันทึกเสียงตอนพิเศษ ตอบปัญหาจากญาติธรรมที่ฝากคำถามไว้ในเพจประสบการณ์วิญญาณและการอุทิศบุญของคนธรรมดา วันนี้ก็จะได้ให้ครูตอบคำถามที่ถามเข้ามานะครับ สวัสดีครับครู
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านญาติธรรมทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ นำคำถามที่มาถามไว้ในเพจนะเอามาตอบเป็นเสียงในบางส่วนที่คิดว่าน่าจะเอามาตอบนะครับ ก็ถือว่าเติมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยดีกว่าเนาะบางทีเนี่ยพิมพ์ตอบมันก็สั้นๆเพราะเราก็ไม่ค่อยได้ว่างมาก
แต่ความเข้าใจระหว่างการการอ่านกับการฟังนี่มันต่างกัน
ต่างๆคือท่านที่ถามจริงๆเนี่ยเรื่องที่ถามมาเนี่ยเราลงเกี่ยวกับความรู้เรื่องพวกนี้ไว้แล้วใน YouTube ก็พูด แต่บางทีมันยาวมากจน เหมือนกับหนังสือทั้งเล่มเนี่ยนะเขามาเปิดอยู่หน้าที่หนึ่งร้อยเนี่ยไอ้เรื่องหน้าต้นๆนี่ยังอ่านไม่ครบ
จับใจความไม่หมด
ทีนี้ ปัญหามันเกิด ก็เลยมาถามไอ้เราจะขี้เกียจตอบก็ไม่ได้เมื่อเมื่อเมื่อตั้งใจมาทำงานแบบนี้มันก็ต้องตอบ
ครับ
นะงั้นบางอย่างมันอาจจะซ้ำนะครับงั้นท่านที่จำได้ศึกษาไว้เยอะอาจจะได้ยินคำตอบซึ่งท่านรู้แล้ว นะครับก็ต้องขอบอกว่าผู้ที่เข้ามาก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่า
ครับ
<laughs> มันก็ต้องเผื่อไปหมดนะครับ
ครับก็ไป
อ้าวครับ
คำถามแรก
อ่า
ไปดูหมอมา ก็คือญาติตายนะ ไปดูหมอมาบอกว่า ผู้ตายเนี่ยไม่ได้รับบุญที่อุทิศเลย อุทิศตามที่เราแนะนำไปแล้ว อุทิศบุญเบิกบุญแล้วแต่ว่าวิญญาณของผู้ที่ตายเนี่ยไม่ได้รับบุญจะทำยังไงดี
อืม อืม ตอนที่ถามมานั่นพอดีผมอยู่กับลูกสาว ก็เลยมีรูปมาด้วยสิ ดูปั๊บเอ้าเป็นไงลูก จริงด้วยพ่อ สภาพยังไม่ได้รับบุญเลย ยังอยู่ที่ตายอ่ะเอ้ามันเป็นยังไงก็เราก็ให้ลูกทานเข้าไปดูนะครับ เขารับเขารับบุญไม่เป็น นะครับ นั่นก็คือปัญหา ว่าเราก็ตอนแรกก็เอ๊ะ เขาทำตามที่เราบอกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดสิมันเกิดอะไรขึ้นเราบอกอะไรพลาดไหมพอเราก็ว่าเราลงไว้ละเอียดนะเพราะเราก็ทำวิธีนี้เราไม่ได้ใช้วิธีอื่น แต่มันสำเร็จก็มาจับเป้าตอนที่ลูกบอกไว้ว่าเออ เขาไม่รู้เรื่องว่ารับบุญยังไงอันนี้จริงครับ คือคนเรา จำนวนไม่น้อยดีกว่านะ เขาไม่ได้สนใจเรื่องบุญเรื่องกุศลนะครับ แล้วเขาเผอิญเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปอย่างเงี้ยนะ ก็เคยเล่าว่ามีทั้งเจ็บปวดอยู่ตรงนั้นถ้าเขายึดร่าง
คือจิตยึดติดกับความไม่อยากตาย
อืม อืมเจ็บว่าตอนโดนเจ็บอะมันก็จำตรงเจ็บอะ ก็เจ็บอยู่งั้นอะ ไปเชิญมาไหมก็เดินไม่ไหวมันเจ็บอะ มาไม่ได้ ดีไม่ดีบางบางรายในเวรเล่นเราก็เคยพูดอยู่นะ
ครับ
เอาทีนี้จับเป้าตรงเอารับบุญไม่เป็นทำไงมันก็ไม่ยาก สอนให้เขารับบุญสินะครับ วิธีการ ส่งเสียงถึงเขา เขาจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็ช่างนะครับวิธีการก็คือ อธิษฐานครับ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โปรดดลบันดาลให้เสียงของข้าพเจ้าดังถึงผู้ตาย เหมือนต่อโทรศัพท์นะครับตอนนี้นะถึงผู้ตายแล้วนะครับตอนนี้คุณอยากพูดอะไรล่ะ ที่จะให้เขารับบุญเป็น หนึ่ง ดึงสติเขากลับมาก่อนเพราะคนตอนนั้น ตายใหม่ๆก็ต้องเหมือนคนสติแตก เพราะอะไรอยากฟื้นไม่อยากตายนี่คือความ อะไรความปกติของคนที่ไม่พร้อมที่จะตาย นะก็ต้องบอกเขาว่าตอนนี้ คุณตายแล้วนะครับบอกกับผู้ตายนะฮะ แล้ว ยังไงมันก็ไม่ฟื้น และตอนนี้ ถ้าอยู่อย่างนี้ เป็นสภาพอย่างนี้มันจะเจ็บปวดอยู่อย่างนี้ ก็จะต้องเป็นวิญญาณลำบาก แล้วใครเขาก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ากรรมใครกรรมมันแต่ว่าส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้เนี่ย ให้สุขได้สบายได้เนี่ยมีคำเดียวคงเคยได้ยินนะบุญ เขาก็ต้องรู้ นะ รู้จักคำว่าบุญแต่ทีเนี้ย เอาส่งให้แล้วทำไมไม่รับรับไม่เป็นใช่ไหม คนตายใหม่เขาก็ ไม่รู้อีกว่าบุญมันเป็นยังไง ก็ต้องอธิบาย ตั้งใจฟังนะตั้งสติด้วย ถ้ามีแสงสีขาวพุ่งไปหานั่นคือบุญที่ญาติพี่น้องอุทิศให้ไป เห็นเมื่อไรให้คิดทันทีว่าขอบุญนี้เป็นของข้าเท่านั้นเอง ก็คือเหมือนยื่นมือรับนะ จะได้รับแต่ถ้ามองอะไรขาวๆมาว่ะ แล้วก็เฉยๆก็คือไม่ได้รับเพราะงั้น จับความตรงนี้ไว้ตั้งสติไว้ยังไงก็ตายแล้วจะร้องไห้ยังไงก็ไม่ฟื้นตั้งสติรับบุญให้ได้แล้วจะสุขสบายไอ้ที่เจ็บปวดก็อธิษฐานจากบุญให้หายเจ็บปวดได้หิวก็อธิษฐานจากบุญนี้ให้เป็นอาหารได้เหมือนเงินซื้อเหมือนเงินซื้อแต่อธิษฐานเอารับบุญไปแล้วอธิษฐานอยากได้อะไรทำเอา นะ นี่คือวิธีอธิษฐานนะครับ หลังจากนั้น คุณก็ส่งบุญให้เขาเหมือนเดิมที่เคยอ่านในเพจไปนั่นแหละ
ครับ แล้วก็ให้นายเวรเขา
เออตรงนี้แหละคุณต้องให้นายเวรเขาก่อน
จริงๆต้องขอนายเวรก่อนนะ ก่อนที่จะส่งเสียงหาญาติ
อืมให้นายเวรก่อน
ขออนุญาตท่านนายเวร
เพื่อ เพื่อเพื่อความพอใจของนายเวรไง
ครับ ให้แล้วก็ขออนุญาตท่านนายเวร
ไม่งั้นเดี๋ยวเจอรายการชิงเอาบุญไปเขามีสิทธิ์นะไม่ให้ถึงอ่ะ
ครับ
ดีไม่ทีลุมกระทืบกันอยู่อีกก็ยุ่งเหมือนกันเพราะงั้นเอาบุญให้นายเวรเขาก่อน บุญที่พอใจ ที่นายเวรพอใจ อันดับแรกบุญของผู้ตายเบิกบุญของผู้ตายก่อนอันนี้คือผม เจอท่านชาวทิพย์มาสอนตอนที่ไปช่วยวิญญาณที่ถูกฆาตกรรมรายหนึ่งก็แล้วกัน ท่านมาสอนปั๊บผมจะเอาบุญผมให้บอกไม่ได้หยุดหยุด เอาบุญของผู้ตายให้นายเวรก่อนเพราะเขาจะพอใจกว่าบุญเธอเออผมก็เลยจำคำนี้มาเออถูกไง เพราะ
คือให้ชั่วคราว
เบิก ชั่วแรกแรกนี่เองสามครั้งห้าครั้งพอ ไม่ใช่ว่าให้ตลอดกาลหลังจากนั้นเป็นของเราและบุญอะที่จะต้องให้
แล้วก็บุญที่เกิดขึ้นในงานที่เราบำเพ็ญกุศลนี่แหละ
เออ
อุทิศไป
นะซึ่งเรื่องนี้ก็ก็เคยเผยแพร่เคยพูดใน YouTube โอ้ทั้งในเพจทั้งใน YouTube มีหมดนะฮะ
ครับ
งั้นท่านที่ถามมา ก็ครับ มันมีสิทธิ์เป็นไปได้และเราพิสูจน์และเผอิญก็ตรงกันก็แปลว่าหมอเขาก็เก่งนะนะครับก็ เราก็บอกมุมแก้ให้แล้ว นะครับว่าถ้าเจออย่างนี้แล้วถ้าทำแล้วยังช่วยไม่ได้และยังเป็นอย่างนั้นล่ะอ๋อกรรม คำเดียวเลยครับ กรรมมันมีหลายกรรมนะครับที่ซับซ้อนกันอยู่นั่นกรรมของเขาครับเรามีสิทธิ์แค่นี้บางคนนะ
ครับ
ญาติเสียปั๊บ <coughs> ไม่ว่าจะตายปกติหรือว่าอุบัติเหตุนะ <coughs> พยายามหาสูตรสำเร็จครับ เหมือนมาม่าครับ นะทำยังไงจะให้ญาติเขาสบาย ทำไงดีเออ ถ้าเป็นลูกตรงสุดเลยนะครับบวชปฏิบัติกรรมฐานสิครับบุญแรงแต่ที่บวชเล่นเล่นลิเกนั่นอย่านะครับอย่าบวชเลยดีกว่าแม้แต่หน้าศพ
ครับ
นะเพราะอะไรบาปมันไปหาผู้บวชอะครับเพราะไม่ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมตามตามการอะไรอธิษฐานหรือว่า กล่าวคำตอนขอบวช ใช่ไหมใช้คำนี้ดีกว่าผมถนัดภาษาไทยนะ <coughs> งั้น
ครับอันนั้นอันนั้นบุญจะขาอ่าบุญจะอัตโนมัติ
โอ้โหถ้าลูกบวชนะครับถ้าเกิดพ่อแม่ประสบอุบัติเหตุหรืออะไรตายหรือเป็นถ้าลูกห่วงมากไปเลยครับวัดป่าทั่วประเทศไทยเนี่ย นะตีสามตื่นฉันมื้อเดียวแล้วปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา
ถ้าเป็นลูก แล้วถ้าถ้าเป็นลูกสาวนะครับครู
ก็บวชชีพราหมณ์ก็ได้
ครับคือนุ่งขาวห่มขาวเลย
นะ คือคือก็ยังดีกว่าอย่างน้อยก็ศีลแปดใช่ปะนะก็ยังดีกว่าศีลห้าคือคนธรรมดาก็ทำได้นะครับศีลห้าแต่แต่บุญมันไม่เท่าพวกที่ศีลเยอะกว่า
คือ คือศีลอุโบสถ คืออยู่วัดปฏิบัติ
เออ ทำเท่ากันเนี่ยท่านที่มีศีลเยอะกว่าได้บุญเยอะกว่า อันนี้ขอขอใช้คำนี้ในการตอบนะครับเพราะงั้น ถ้าผู้ที่ฟังอยู่ญาติพี่น้องเสียชีวิตและรักมากห่วงมาก นะครับบวชและปฏิบัติ นี่คือบุญใหญ่สุดถ้าเกิดคิดว่าผู้ที่เป็นบุพการี เขาสร้างบาปไว้เยอะ
ครับคือนี้คือคือคือสามารถช่วยจากข้างล่างได้ระยะชั่วครู่
น่าทำ โอ้นี่คือกำลังใหญ่เลยนะยิ่งกว่าคุณไปสร้างโบสถ์ทั้งหลัง
ขึ้นมา
เอาเงินซื้อบุญนะมันไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอก นะ
คือน้องๆบางวิญญาณอยู่ในสภาวะกรรมที่รับบุญไม่ได้ก็คืออุทิศไปก็เลยไม่ถึง
อืม ทีนี้ ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นลูก
เป็นหลาน
<laughs> มีอีก เป็นหลานเป็นเหลนเป็นญาติ
ญาติ
นะ ของผู้ตายเออถ้าบวชแล้วต้องใช้การอุทิศเพราะว่าบุญนะไปถึงพ่อกับแม่
อีกอันนึงครับครูที่ผมพิสูจน์ทราบมาได้คือเราอธิษฐานเบิกบุญที่เกิดขึ้นในงานหรือบุญบุญใดก็ได้คาไว้ตามสภาวะที่เขารับรับบุญได้
ก็
สภาวะนั้น
จะได้บุญชั้นทานไปแต่ก็อยู่ที่ญาติที่จะทำกันแล้วกันนะครับ ถ้าท่านติดพิธีกรรมมากก็คงไม่ได้อะไร แต่ถ้าท่าน จับที่เรื่องของบุญกุศล ก็เป็นโชคของผู้ตายก็แล้วกัน นะครับอ่าทีนี้ต่อมา
ต่อไป แม่ป่วย อยู่โรงพยาบาลจะอุทิศบุญอย่างไร
โทรมาก็มีนะฮะถามมาในไลน์ใน เพจข้อความก็มีนะฮะส่วนมากก็เป็นคนแก่นะพ่อแม่อยู่ห้อง ไอ ซี ยู อุทิศบุญยังไงให้เขาหายให้เขาดีขึ้นอือหือ อุทิศบุญให้หมอดีไหมเนี่ย <laughs> เราก็อึ้งเลยเหมือนกันกายเนื้อมันจะพังแล้วเนี่ย นะ อุทิศบุญยังไงคือคือต้องเข้าใจคำว่ากายเนื้อกับ กับบุญนะครับ เขา มันมัน มันบางทีมันไปไม่ได้กันไปด้วยกันไม่ได้นะ ก็ถามเอ้าเมื่อถามก็หาช่องออกให้ นะไอ้จะไม่ให้เลยก็ยังไงอยู่ ก็ตกเอางี้ รวมกัน อุทิศบุญให้ในเวรที่มาถึงตัวของผู้ที่ป่วย เพราะนั่นคือเป้าใหญ่สุดสอง บุญให้เชื้อโรค นะแต่ต้องกำกับคำว่าพอเหมาะพอดีแล้วก็ให้เชื้อโรคที่เสียชีวิตหมายถึง ใช้คำไหนเชื้อโรคที่ตายดีกว่านะ จากในกายของผู้ป่วยเนี่ยให้รับบุญได้ ต้องอธิษฐานกำกับเอาไว้นะนะครับก็สามสัญญากับในเวรของผู้ป่วยว่าถ้าเขาดีขึ้น จะสอนให้เขาทำ ถ้าเขาไม่ทำตามสบาย คือได้เท่านี้ ลุมกันให้อยากให้ก็ให้ไปนะครับอย่าคิดว่าไปบนบวชอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ สี่ก็คือ ขอท่านทั้งหลายที่พอจะมีพลังในการรักษา คำว่าท่านทั้งหลายคือเราไม่จำกัด อุทิศบุญถวายเลยทุกท่านที่มาช่วย รักษาให้อาการดีขึ้นอย่าพูดคำว่าหายนะ ขนาด ไอ ซี ยู เรื่องหายปั๊บนี่ไม่มีอ่ะ
ครับ
มีแต่หายไปเลย ใช่ป่ะ
ครับ
อืม
มีมีแต่ทรงกับทรุดนะครับ
เออให้บรรเทาให้บรรเทาแล้วเสร็จแล้วจะสอนให้ผู้ผู้ป่วยทำเอง คือ
ถ้าเขามีสติกลับมา
ถูกตอนตอน ไอ ซี ยู เราทำแทนได้นะแต่เขามีสติแล้วไม่ทำไปทำแทนไม่เกี่ยวแล้วนะครับเพราะอะไร มันไม่เป็นที่พอใจอะครับ
ครับอันนี้ตัวใครตัวมันแล้วครับ
ต้องเข้าใจคำนี้ เออถ้าไม่ทำปล่อยเลยครับตอนนี้สามสองไม่ได้นะ
แล้วถ้า แล้วถ้าไปรับปากเขาอีก เราซวยอีก
สามสองไม่ได้นะเข้า ไอ ซี ยู อีกรอบจะเอาใหม่ไม่ได้แล้วนะ
ครับ
เพราะอะไรรอบแรกเขาให้นะ
ครับ
แต่รอบสองนี่เอามาอีกแล้ว มันยังไม่สำนึกเลยแกจะทำแทนอีกแล้วเหรอ
อันนี้เราจะเดือดร้อนแล้วครับ
ยุ่งอะไรด้วย
ครับ
นี่นี่นี่แกยุ่งอะไรด้วย
ผู้ค้ำประกันจะโดนแล้วครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเป็นการช่วยได้ในระดับหนึ่งพ่อแม่ลูกทำให้นี่มันเป็นหน้าที่อันนี้พอพอพอมีเหตุผลในการอ้าง
คือเราไปยันเขาได้ ไปเถียงเขาได้
ก็พ่อฉันแม่ฉันฉันจะให้มันก็คือหน้าที่ของลูกเขาก็เถียงไม่ออก
อ่า ครับ
แกจะเอาไม่เอาก็ไม่รู้กูจะให้อ่ะเออกูจะตื้อจะตื้อเออจะตื้อ
มันเป็นสิทธิ มันเป็นสิทธิครับ ที่สำนักพญายมราชท่านก็เห็นใจให้ด้วยนะครับเพราะว่า
อ่ามันเป็นเหตุกับผลแต่ผู้อื่นก็ก็ต้องหาเหตุผลเอาละครับฉันเป็นญาติฉันเป็นเมียฉันเป็นอะไรก็ว่าไป
ครับเขา
แต่ถ้าไม่ใช่เป็นแค่รู้จัก อืมบุคคลที่สามนะครับที่สี่ที่ห้าสิเนาะ ไม่สมควรแล้วครับ งั้นคนที่ทำคือคนที่ใกล้ชิดโดยสายเลือด
คือเข้าไปแนะนำคนใกล้ชิดในสายเลือดได้
และในครอบครัว
คือเป็นคนนอกแต่เข้าไปแนะนำได้แต่ถ้าเขาไม่ทำ
เออ เออบางทีผู้ที่รู้เนี่ยไม่ใช่เป็นญาติเลยแค่รู้จักจะทำแทนบอกมันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เรื่องอ่ะ
ถอยครับ เป็นได้แค่ผู้แนะนำ
นะบางคนเขาจะให้ผมทำนะมาอาจารย์ช่วยหน่อยโอ้โหส่องกระจกดูกูวิเศษตรงไหนวะเนี่ย ไม่เจอความวิเศษเลยนะหัวจะงอกแล้วเนี่ย นะไม่มีวิเศษเลยเพราะฉะนั้นอย่าได้มาขอความช่วยเหลือจากผม ผมมีดีอยู่ตรงคิดเก่ง ปัญญาเรื่องนี้เฉพาะเรื่องนี้นะแต่เรื่องอื่นไม่ดีอะ <laughs> นะเพราะงั้นผมไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะช่วยใครทุกคนได้นะครับ งั้นต้องต้องบอกไว้นะครับคนธรรมดาคือคนธรรมดาจริงๆตรงไปตรงมา อ่ะ
อีกอันหนึ่ง
อ่า
ครับดูแล้วน่าจะไปพ้นเรื่องผีเรื่องวิญญาณเนาะ
อ้าวก็เรามาพูดเรื่องอะไรเราประสบการณ์วิญญาณจะพูดเรื่องอะไรอะเอาเรื่องรถซิ่งไหม ไม่ใช่อ่ะนะ
ครับ ก็ต่อไปถามไหมครับ
โอ้โหอันนี้หลอน
บ้านก็จะไปเช่าบ้านหรือจะไปซื้อบ้านก็ไม่แน่ใจครับ แต่พอไปไปถึงเนี่ย มี
ข่าวข่าว
มีข่าวบอกว่าที่เนี่ย มีคนผูกคอตายจะซื้อไหมอันนี้ความเป็นคนซื้อครับ
อืมมันทำเล
มันมันเหมือนว่า มันเป็นปัญหา
ราคามันเข้ามาเกี่ยวหมดนะใกล้ที่บ้านที่ทำงาน
ครับ
การเดินทางสะดวก
ครับตัดสินใจแล้วจะซื้อแล้ว
ราคาถูกในการเช่าหรือซื้อเออมันน้ำหนักมันเยอะอ่ะ
ครับ ครับแต่พอได้ยินข่าวว่ามีคนผูกคอตายนี่
อึ้งเลย
มันเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในชีวิตของการใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันเลยนะครับ
อืมเพราะอะไร
มันจะระแวง
เดี๋ยวพวกไปตามล่าท้าผีขึ้นมาทำไง หลอนจ้าตายนะอืม
บางทีไม่ไม่ต้องผูกคอตายในบ้านหรือไม่แค่มีอุบัติเหตุหน้าบ้านเช่นยิงกันตายหน้าบ้านเนี่ย
อืม
ก็ไม่อยากจะซื้อแล้วครับไม่ได้อยู่ในบ้านอ่ะ
โอ้โห
คือเรียกว่ารถเด็กวัยรุ่นมาคว่ำตายหน้าบ้านเนี่ยไม่อยากซื้อแล้วครับ
เป็นเรื่องแล้วครับเป็นเรื่องเลยครับที่ปลาหัวขาดอยู่ในตู้เย็นนะไม่กลัว ตายโหงนะเนี่ย <laughs> จะกินมันอีก <laughs> ครับ เรื่องนี้ เข้าใจนะ พวกผมอาจจะบ้าก็ได้ นะที่ดันไม่กลัว ทำไมเราไม่กลัวมันมาจากความเข้าใจไง นะ
เรามองว่าเขาก็เคยเป็นคนมาก่อน
ให้ทุกคนที่ฟังคิดถึงตัวเองถ้าคุณตายคุณจะเป็นปีศาจร้ายไหมจะเหมือนในหนังไหม ไม่มีนะครับ ทุกคนก็ตั้งใจว่าจะเป็นผีดีและอยากไปเป็นผีที่สูงสูงขึ้น ไม่มีใครอยากลงไปข้างล่างหรือจะตัวยาวสูงปริ๊ดไม่มีใครเคยฝันเป็นแบบนั้นเลย
ผู้ที่
อยากไปใส่เทวดา
ผู้ผู้ที่ตายด้วยการฆ่าตัวตายหรือว่าอุบัติเหตุตายนี่เกิดจากทุกขเวทนานะครับมีแต่ความทุกข์
เออ ใช่ครับเขาสร้างกรรมครับแล้ว
เจ็บปวดทรมาน
มันมีสองเคส ถ้าเคยฆ่ามาก่อนในอดีตต้องมาฆ่าตัวตาย
มาใช้กรรม
ให้ครบห้าร้อยชาติอันนี้วิญญาณจะอยู่ที่นั่นส่วนใหญ่ คือเขาไม่มีโทษที่จะต้องถูกดึงตัวไปข้างล่างจากอนันตริยกรรมไหมกรรมหนักดีกว่าใช้กรรมคำว่ากรรมหนักนะ
เออไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ อ่า
เออใช้คำว่ากรรมหนักคือถ้าฆ่าครั้งแรกเขาเอาตัวลงไปเลยนะครับหมายถึงครั้งแรกที่เกิดเขาเอาลงไปเลยไม่หมดอายุครับเอาไปขัง อันนี้คือประสบที่ประสบมานะเจออย่างนี้
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเคยฆ่ามาแล้วแล้วนี่มันคือระหว่างรับกรรม อันนี้อายุมนุษย์ ได้มาเจ็ดสิบฆ่าตัวตายผูกคอตายอายุสี่สิบ สามสิบปีครับยังมีเวลาเที่ยวเล่น ตอนนี้แหละครับก็มักจะยังไม่ค่อยไปไหนแล้วครับอยู่ที่บ้านแล้วเจ็บคอมาก เคยเจอมาเข้าเด็ก นักเรียน พูดไม่ได้ครับอือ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 ชี้อยู่ตรงคอเป็นอะไรเราก็ถาม อืออืออือลิ้นมันก็แลบออกมานะ ผูกคอตายใช่ไหมอื้อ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 เลย คือสภาวะสุดท้ายเขาเจ็บมาก ผูกคอตายมันทั้งอึดอัดทั้งเจ็บแหละ มันจำสภาวะเดิมได้เสร็จแล้วก็เจ็บอยู่อย่างนั้น แล้วทำไง เมื่อล่องลอยไม่ใช่ล่องลอยสิ อยู่สิงสถิตเขาเรียกว่าสิงสถิตเนาะวิญญาณ อยู่ในบ้าน ทีนี้ ใครมา อยู่ที่นั่นสิ่งที่เขาอยากได้เขากำลัง หนึ่งเจ็บ สองหิว หิวโหย ทำไงหนทางเขาคือพยายามติดต่อไอ้คนที่มาอยู่นั่นแหละ ความเฮี้ยนมันก็เกิดแล้วไงครับ ความมันจะเกิดขึ้นตอนนี้แหละครับความตื่นเต้นมาแล้ว เขาก็จะพยายามสุดกำลังเท่าที่ทำได้
เหตุการณ์ระ
เข้าฝัน
เหตุการณ์ระทึกก็จะเกิดขึ้น
ให้เห็น ทำไมเขากำลังทุกข์มากครับ ไม่ใช่หลอกด้วยความสนุกสนานนะครับ ไม่ได้หลอกพยายามขอความช่วยเหลือครับถ้าเห็นอย่างนั้นหนึ่ง เบิกบุญ ให้ในเวรเขาก่อนดีที่สุดพอเพิ่งกันกันกันอันนี้เป็นสูตรสำเร็จเลยนะครับเอาบุญให้ในเวรเขาก่อน ในเวรของวิญญาณที่ฆ่าตัวตายเนี่ย สี่หนห้าหนบุญเราเนี่ยแหละเสร็จแล้ว เบิกบุญมาเป็นพลังรักษาอาการบาดเจ็บและเจ็บปวดให้เขาสามหนห้าหนมันแล้วแต่พลังของแต่ละคนแล้วก็พลังลับของเขา งั้นก็สามหนห้าหนเจ็ดหนทำไปอาการเขาจะดีขึ้นหายหรือไม่หายแล้วแต่กรรมของเขาอีกบางคนแค่ดีขึ้นบางคนหาย อันนี้เรา เราไปบังคับเกินกรรมเขาไม่ได้ต่อไปก็คือเอาบุญให้เป็นอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้า ให้เขา ทีนี้เองแหละครับความทุกข์เขาหมดถามว่าเขาจะรักเราไหม คุณอยากให้เขารักไหมล่ะครับ อันดับที่หนึ่งนะจริงๆไม่มีอะไรตอนนี้เขา
อีกอันนึงก็
อืม
ถวายบุญกับชาวทิพย์ที่อยู่ที่นั่น แล้วก็ฝากบอกท่านว่า เรารู้แล้วว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อืม
ขอให้ท่านอย่าให้วิญญาณนี้มาแสดงตัวเราจะอุทิศให้กับทุกวิญญาณที่อยู่ในบ้านนั้นตลอดเวลา
อ่าได้คือ
คือรู้ว่าตัวเองกลัวเนี่ยก็คือกัน
ถ้าให้ซะเองไม่ต้องแสดงหรอกเหนื่อย เอาไปเลยดีกว่า
ทำมาแสดงแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่อง
แต่ถ้ามาแสดงมีโทษ ทำได้ครับทำได้นะฮะก็ สรุปว่าถ้าบ้านถูกอย่างนี้พวกผมเอานะ <laughs> พวกผมสนุกนะเพราะอะไร พวกผมช่วยเขาได้อะนะแต่ทุกคนที่ฟังก็ถือว่าผมให้แนวทางเอออย่าไปเอาหมอมานะคำที่พูดนี้หมอทางด้านอาคมนะครับมาทำพิธีเพื่อขับเพื่อไล่เพื่ออะไร
อย่างพระมาทำน้ำมนต์
แม้แต่เอาพระมาสวดแล้วก็ซัดน้ำมนต์รอบบ้านงานเข้า คุณได้สร้างแค้นเพราะคุณได้ทำร้ายเขา ทุกข์อยู่แล้วยังมีผู้มาทำร้ายคิดเอากันละกันครับความรู้สึกจะเป็นอย่างไร นะครับ เขาน่าสงสารนะครับ ที่เขาทำมันก็คือกรรมนะครับที่มันเกิดกับเขานะถ้าเราส่งเคราะห์ได้มันก็เกิดบุญกุศลกับเราครับ เท่านั้นเธอเขาสุขสบายโอ้ยเขาจะช่วยดูช่วยแล
ก็จะกลายเป็นมิตร
อย่างดีเลยฮะ
มิตรเป็นผู้ที่กลับมาคุ้มครองดูแลเราถ้าเขาสบายขึ้น
เอาวะ ครับ ก็บ้านผมก็มีอย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างเงี้ยท้องกลมด้วยละไม่ใช่ผูกคอตายธรรมดา นะสุขสบายหมดเลยครับ
แต่ก็จะมีผู้ที่ลำบาก
มาอีก
มีมาเรื่อยๆนะครับก็จะมาเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าถ้าลำบากก็ส่งมาบ้านคนธรรมดาเลย
ก็นอกจากผู้ท่านให้บุญได้
เนี่ย อ่าแต่ให้ไปเถิดบุญคุณเอาบุญมาสร้างบุญบุญมันเกิดกับคุณ
มันก็เหมือนการเราทำทานให้กับมนุษย์ทั่วไป
อืม
สงเคราะห์ให้กับมนุษย์ที่ลำบากยากจนแต่เราทำทานให้กับวิญญาณ
คือ ต้องทำความชินให้ได้ความเข้าใจก็คือวิญญาณกับคนนะจิตใจอะคนเหมือนกันขนาดเป็นยักษ์เป็นอสูรเป็นนาคนะ พอคุยกันตรงๆนะเขามาไล่มาดี แกก็คนฉันก็คนเขาบอกเขาไม่ใช่ไม่มาก่อนนะคนจิตใจคนเหมือนกันใช่ไหมทำไมจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็คุยอย่างนี้เออคุยกันรู้เรื่องเว้ยเฮ้ย
ครับ เพราะว่าเมื่อจิตใจเราอยู่ในสภาวะ
เลยยอมรับกันอย่างนี้
จิตใจเราอยู่ในสภาวะที่ซึมซับกับวิญญาณมากๆเราจะอยู่ใกล้กับความตายเมื่อชินกับความตายชินกับวิญญาณเราจะไม่กลัวตาย
อืม อืม มันความรู้สึกเขาก็คนเราก็คน
ครับเราจะชิน
มันจะไม่สร้างมโนภาพ
และเราจะสามารถรับรู้ทุกขเวทนาได้มากกว่าผู้อื่น รับรู้ความเป็นสัจธรรมของชีวิต
เออ ใช่
เรื่องความตายได้มากกว่าผู้อื่น
เราจะรู้จักกฎแห่งกรรมและกลัวบาปกลัวกรรมมาก
ครับ
เพราะอะไรเราอยู่ใกล้ นะ งั้นทุกวันนี้พวกผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเพราะอะไร เราอยู่ใกล้ทำให้เรากลัว พลาดพลั้งมั่งก็นิดๆหน่อยๆอดไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับก็ มันสร้างความดีไว้นะครับคนเรา เอ่อ เกิดมาเพื่อสร้างกรรม ใหม่และใช้กรรมเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลต่างๆย่อมนำพาเหตุปัจจัยจากอดีตก็นำพาให้เรามาพบพานกับสิ่งที่เราเจอในปัจจุบันนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะครับอดีตส่งผลหาปัจจุบันนี้ปัจจุบันที่เราสร้างก็จะส่งผลหาอนาคตต่อไป นะครับก็ฝากไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าครั้งหน้า มีประสบการณ์ต่างๆก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่ นะครับครู
ครับ เอาละครับวันนี้ก็คงได้สาระความรู้ ก็ฟังทุกอย่างอย่าเชื่อหมดย้ำครับ
ครับจนกว่าจะพิสูจน์ได้
พิสูจน์เอานะครับพวกเราก็
ครับ
เจอรู้มาแบบนี้เราก็เล่าให้ฟังแต่ไม่ยืนยันความถูกต้องย้ำแล้วย้ำอีก นะครับเราไม่ได้เก่งที่สุด
ครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ